สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News ข่าวดีข่าวดีนะคะ ข่าวดีที่ว่านี้ก็คือ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของบอสบิ๊กที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือในวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายนที่จะถึงเนาะ ก็จะมีแขกรับเชิญน่ารักน่ารัก นั่นก็คือน้องนาริตะน้องโตเกียวนะคะ ก็จะมาร่วมเป่าเค้กให้กับคุณพ่อนะคะ นั่นก็คือพ่อบิ๊ก บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซี อี โอ แห่งค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจแทนบอสบิ๊กนะคะ สำหรับงานวันเกิดที่จะถึง ก็จะมีลูกทั้งสองมาร่วมงานวันเกิด นั่นก็คือน้องนาริตะน้องโตเกียวนั่นเอง แล้วก็มีในงานก็จะมีการไลฟ์สดนะคะ สตรีมมิ่งให้กับ เอฟ ซี ดูเนาะ แล้วก็จะอาจจะมีคอนเสิร์ตนะคะ บรรยากาศน่าจะเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองนะคะ แขกรับเชิญก็จะเป็นอ่าเป็นคนสนิทซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นเพื่อนสนิทเนาะ สำหรับบรรยากาศในงานวันเกิดบอสบิ๊ก ซึ่งอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ กำลังเป็นหนุ่มเลยทีเดียว คุณพ่อลูกสอง หนุ่มโสดลูกสองนะคะ ซึ่งคงจะเชิญแขกคนสนิท เดี๋ยวเรามาชมคลิปนี้นะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะว่ารายละเอียดเกี่ยวกับงานวันเกิดที่จะถึงสำหรับบอสบิ๊กนะคะ บอสพูดเกี่ยวกับการบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับในงานวันเกิดที่จะถึงก็คือวันที่ สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังบอสบิ๊กพูดไปพร้อมๆกัน แล้วหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
จะไม่เป็นเลี่ยมเหรียญเลไลแสง
บอสจะจัดวันเกิดที่ขอนแก่นเดี๋ยวบอสจะจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงขั้นตอนแต่ว่าจัดอยู่ในโรงแรมจัดอยู่ในพื้นที่โรงแรมนะครับเป็นวันเกิดจัดใหญ่อยู่แต่ว่าเป็นจัดแบบเฉพาะแขกที่เชิญมาเพื่อนเพื่อนพี่ๆแล้วก็ลูกค้าแล้วก็คนในครอบครัวพี่น้องกับบ่หลายประมาณห้าร้อยชีวิตนะครับนั่นเดี๋ยวบอกบ่หลายก็คือจะมีโปสการ์ดเป็นเป็นโปสการ์ดออกมาแบบอ่า
การเชิญ
การเชิญออนไลน์เชิญผู้นั้นผู้นี้มากมากกันแล้วแต่บ่ได้นั่นดอกแต่ว่าก็สิเป็นโปสการ์ดไปเชิญแบบว่า Happy Birthday ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะจัดวันเกิดวันที่สิบสองมาอีดีป่ะ
อย่าว่า
แม่แม่ไป เอฟ ซี มาไปไปเอฟ
จริง
ซีมาเร็วมาจริงๆ
อย่าว่า
มาจริงๆ
ไปไปเรียกเขามา
เขาอยู่บ้านตรงข้าม
ไปเออไปเออเขามาเร็วๆเขาจริง
คือสิได้ขับรถมาสั่น
เขาจริงใจบรรณาบรรณาด้วยเขาบอกใส่เพิ่นเก็บผ้า มาเร็วๆมาเร็วไอมามามาไอมา
เลิศ
ว้า
มาจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่ที่ไลฟ์สดใช่คอมเมนต์ไหม
ใช่ค่ะ
มา
ไหนคะอาหารมีอาหารไหมคะเอามาก่อน
เข้ามาเลยค่ะ
หิวเขาแจ้
ยื่นอาหารมาก่อนค่ะ
มาเร็วพี่มามามา
ยื่นอาหารเข้ามาก่อนดีกว่า
มา
ขอถ่ายรูปอ่านแล้ว
เจ้าอยู่บ้านหลังไหน
อยู่ในใน
โอ้ยจะที่กายไปบอกเมื่อกี้นะ
แม่
แม่พี่ไปหลอก
มามาพี่มาถือว่าพี่มันถือว่าพี่
โอ้ยอยากหลายเพื่อนให้
เงียบหูแข้ง
นั่นหกแล้วยังไงอันมันเป็นจริงๆแหละสุดมันหก เอา
เดี๋ยว
โอ้ยก่อน
ได้ไหมมาไอจะมาทำแบบตรงเขามีมันบอเพียงจะเชียงก่อน
พุทคาร์ครับ
ยังไงนะ
พุทคาร์ครับ
แค่อยู่ เก็บไปอีกซื้อนึง
ครับผม
อะไร
เกือบแล้ว
วนกลับมาอีก
โอ้ เห็นเจ้ายืนยังกลางถนน
มันบอ
เจ้ายืนทางหันกลางถนน
ไอ้เชิญชวนพี่น้องมาอยู่บ้านหมู่บ้านนี่น้องคอย
อ๋อ
แมนมาอยู่แน่ว่าสินะ
เงา
คอนเสิร์ตบอกเลย
วันนี้เป็นคอนเสิร์ตครับ
ไปซีบอก
ผมไลฟ์ในที่ตรงนี้นะ
ไปสี่ไปด้วยกันสี่สามสิบโลเอง
โอเค ผมไปอีสานตะวันแดงคลองตันคืนนี้
วันนี้อ่ะ
นี่นี่ล่ะแต่ว่าคืนเดือกคนละ
ที่จังช่องอ่ะ
โอ้สามทุ่มเหลือมันไปเลย
ใช่
โอเคครับผม
เจ้าเป็นคนบ้านไหนนี่
ผมจะสูงครับ
อุยโสธร
ครับผม
หนูสิเกต
คนบ้านเดียวกัน
แก้วครับเป็นแก้ว
อ๋อ ผมเคยอยู่แล้วก็ทา
ดูดู
บ้านเดิม
ครับผมโอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณครับผม
มาอีหลี
ไม่มีอาหารเลยเสียใจมาก
มาจริง ๆ เด้อเพื่อนบ้าน
ไม่ยื่นอาหาร
เซ่เหรอเพื่อนบ้านยังก่อนเหรอเมื่อกี้แม่ยังก่อนเหรอ
อีหลีเลยเนาะ
เวลคัมทูยังไง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีอีกเด้
จิไม่บอก
เมื่อวานนี้ มีอีก
อ๋ออันคนนั้นคนที่ขี่จักรยานป่าบอก
นี่หลายอยู่
อะไรนี่ใครถูกทัวร์ลงอยู่อหย่างผู้ใดเป็นอย่างบ่ดูเรื่องน้ำดับพี่น้องบ่บ่วุ่นวายน้ำไผ่เด้อ
พอกแหมจังหวัดร้อยเอ็ดแหม
เราเจอ
นอกเขตเทศบาล
ป๊าดมาวาสนาดีแท้ครับ วันเกิดผมวันที่สิบสองนี้อายุครบยี่สิบสี่อัน เอฟ ซี ก็ทักมาหลายอยู่ว่าเป็นงานแบบใดกันเรียกว่ามันเป็นงานแบบ privacy แบบ เดี๋ยวถ้าเกิดจากมาน่ะจะเป็นงานต่างหาก meeting แต่ว่าอันเนี้ยคือจะเป็นเฉพาะแบบ ให้เบิ่งออนไลน์ไปก่อน แต่ว่าถ้าเกิดอยากส่งของขวัญมากก็ส่งได้ เพราะว่าตอนเนี้ยหลายคนหลายคนอะขอที่อยู่มาเยอะอยู่
ส่งไว้ให้แอดมินแล้วเอามาให้วันที่สิบสอง
มาเปิดอะไรเนาะแบบ บ้านนั้นบ้านนี้เนาะ
ใช่
โอเค
ส่งมาล่วงหน้าก็ได้แล้วให้แอดมินเอามารวม
เออ
สิบสองทีเดียว
อืม
โอเค
ไอ้มันเหมือนมันแต่ง
อันเนี้ย
นอกจากจะ
เป็นตัวอย่างการ์ดแต่ว่าการ์ดจริงมันอยู่มันอยู่มันจะอยู่ในเฟซผมจะส่งไปในแชทส่วนตัว ผมไม่ได้โพสต์ คือการ์ดวันเกิดอ่ะ ผมจะเชิญเฉพาะคนสำคัญ ก็ได้เขียนมาเปิดบริ
จำนวนจำกัด
ไม่เฉพาะคนสนิท เพราะว่าถ้าเชิญหมดแบบว่าเป็นแบบสาธารณะน่ะ ผมว่าต้องเปิดลานลาน
สนามสุขพัชราไสย
สนามใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เพราะจะเป็นงาน
ไม่แต่ meeting ก็อาจจะนะวันนี้
ก็พอ
Welcome to my video clip เอิญแมนแมนอันสาวเจอนั่น
บอ
ทักทายเพื่อนบ้านหน่อยไหม
ทักทายเพื่อนบ้าน ตกใจมอกมองแวบแรกนึกว่าสาวเบอร์ สิบ
แล้วตีรูปให้หน่อย
หืม
รูปอะไร
เอ้ย
เอ้ยแล้วรูดหน่อยไหม
อะไร
โอเค
ก็ไม่เห็นเลยฉันอ่าน
อย่าไปอ่าน ห่วย
บอเชิญกับไปจอบเบิงในเด้อจ้าวาสัน ก็จะเป็นงานแบบ privacy จัดในโรงแรมแล้วก็
ไม่ได้บอกนะว่าที่ไหน
จะเชิญเพื่อนๆศิลปินเซเลบดารามาบู๊ยหนึ่งคน
เพื่อนเยอะมาก
เพื่อนเยอะมากเซเลบดารา เซเลบดาราเยอะมาก
เจ้าของบ้านบอกว่าอย่าลืมชำระค่าไฟนะครับผม
ว่า
ไหนบอเนี่ยพวกนี้เป็นอย่างนี้แหละพวกนี้ที่อยู่เป็นแบบนี้แหละค่าไฟก็ไม่จ่าย น้ำก็ไม่จ่าย
เอา
ทัวร์ลงใครนี่เป็นอะไรใครเป็นอะไรทำไมไม่เม้นแต่เรื่องทัวร์ลงอย่าเม้นเรื่องนี้
ว่าอะไร
เราจ่ายค่าน้ำหรือยัง
เราเม้นแต่เรื่องเราได้ไหมเราไม่เม้นเรื่องคนอื่นได้ไหม
สั่งสรรค์สั่งสรรค์
สร้างสรรค์ได้ไหม เราไม่อยากแบบไปให้พาดพิงใครใครทำอะไรก็อย่างนั้นเลย
มีอะไรนี่
คนดี
พี่เดี๋ยวสอบ
ตกน้ำไม่ไหล
สอบถามรายละเอียดค่าจ้างโตเกียวมิวสิคหน่อยค่ะ
หลังบ้านได้ค่ะ
หลัง
หลังไม่
อันนี้คอนเสิร์ตเหรอ
หลังไม่
ไม่รู้อ่ะ
คอนเสิร์ตเขานี่แล้วนะ เขายกระดับแล้วนะเห็นไหมน่ะนั้นซึ่ง
ห้าแสนหรอ
เมื่อคืนนี้เห็นไหม ร้องเพลงแต่ละคนเป็นไงบ้าง
โอ้
ใครอยู่ใครอยู่เสียงประชัด
เอา
เอาแม่มาติดกล้องไม่หนาระวังเด้อ
กล้องก็ดี
จะถอยมาประดันเด้อ
อย่าไป
ไม่มันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มไม่ได้นะ
ติด
ไม่ติดแต่ว่ากลัวมันมาไงเตือนไว้ก่อน
อะไรเป็นตุ่มไม่มีหรอกค่ะ
หันไปอีกโอเคหันหันไป
มีแต่หูนก
เงียบไป
กิจจะให้ให้ให้เบอร์อันนี้หรือจะตอบในนี้เลย จะจะให้เบอร์กี่หรือไลน์กี่อะไรอย่างนี้เลย
ตอบเลยก็ได้
เอามา
จ้าเท่าไหร่ก็รีบหักนะก่อนที่เขาจะรับสายเรานะ
สับถ่ายรูป
เราแบ่งกันคนละห้าสิบ
อุ้ยเออเราก็บวกนะฉันบวกได้นี่ใช่ไหม
เดี๋ยววันเกิดก็
บว พี่เบนยังบวกเลย
จิตใจวันเกิดพี่น้อง พี่น้องกะ
โอ้โห
เบิงออนไลน์ทั่วโลก ผมกับ อ่ามีนาริตะโตเกียวมาวันเกิดด้วย ผมก็จะไปรับลูกทั้งสองมาวันเกิดคุณพ่อที่ยโสธรวันที่ สิบสอง นี้นะครับ ผมก็จะมีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมตรีมสีแดง ร่วมชมคอนเสิร์ต
อย่าอย่าอย่าจะโดน
วง
เออยังยัง
จุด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 
เดี๋ยวตั้งเนาะ
สิบสอง นี้นะครับ ผมฝากด้วย แต่ว่าคนที่อยากเอาออกของขวัญมามอบให้อะไรเงี้ย ผมว่าถ้าอยากมาให้คือเอามาให้ออฟฟิศเพราะว่า มาหนางานน่ะผมผมอาจจะต้อนรับอะไรเพราะผมมีลูกหน่อยน้ำมือนั่นอาจจะบ่ได้แบบว่า
มีแขก
อาจจะบ่ได้แบบว่าย่างไปทำไปนี่เพราะว่ามี baby สองคนมือนั่นวันวันที่สิบสองมี baby
ครึ่งหนึ่งใช่ไหมแม่
เอา baby มาด้วย เพราะว่าผมก็อยากให้ลูกๆทั้งสองมาเป่าเค้กกับคุณพ่อ เออ
ก็มีหอดงอนโต
สิบสองครับสิบสองมิถุนาครับ
ผมดี
ครบยี่สิบสี่ปี
เอามาฝากไว้ออฟฟิศก่อนมันงานก็ได้ก่อนวันที่สิบสอง
ก็เชิญไปหลายคนอยู่เป็นเพื่อนน่ะ แต่ว่าใครมาไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะว่า มันเชิญไปตามมันคิดว่าสิเชิญที่ว่าต้องเชิญนะพี่น้อง อืม คนเคยกินเคยอยู่น้ำกันกับเชิญเบิร์ดตลาด
นะบ่เบิร์ด
นะ บอหมายว่าคนที่เคยกินเคยอยู่น้ำกันแล้วตอนนี้ยังมีสภาพที่ดีอยู่ อยากจะเชิญอยู่ อาหารกับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์
มันต่างกันอยู่แล้วแม่
จ้า
นุ่นน่ารักมากเมื่อคืนวันนี้บอสขึ้นแสดงไหมคะมาสันขึ้นอยู่ครับพี่น้อง แสดงว่าอนาคตมีสิทธิ์ที่จะไม่ขึ้นใช่ไหม
เออ
เอฟ ซี มาหลายบอสบีคืออาจารย์หอกลางโลดแฟนแฟนมีดอ่ะนะมาอู้แฟนมีดหอกลางเหรอ
แฟนมิตอ่า
ไม่เราจะ
คุยอยู่นะวันนี้ก็คุยนะ
วันนี้คุยอยู่วันนี้กำลังจะปิดดีลอยู
คุยคุยเรื่องแฟน่มีตนะ
เออกำลังจะปิดดีลอยู่โดยที่บอยไม่รู้
ไม่มันต้องเริ่มได้แล้วเพราะเขาต้องวางแผนล่วงหน้าเดือนสองเดือนแต่มาจ้อๆไม่ได้
มีคนอยากจัดให้ไง
ฮะจริงเหรอ
ป้าเป็นไทยแบบประชาชนก็เป็น
ใครนะ
เขามีแบบว่ามีมีคน
ฮะ อู
ใจใหญ่ใจสปอร์ตจะปัดจะจัดงาน
้ เอา
เอ
วันที่
ดีๆเอาดีๆ
อ
เอาดีๆ
เอาอีหลีคุยกันอยู่ตะวันใช่
สุพัชราใส่ไหมนี่
อะไรยังไง
อันนั้นค่ะอินดอร์สเตเดียมหอมาก
บอสยังไม่ confirm ก็เลยยังไม่กล้าพูด
ใช่
กรุงเทพเหรอ
ใช่
แฟนมี
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ใหญ่
กรุงเทพเอากับกับมือนั้นที่ไรสดก็บอกว่ากรุงเทพกันไรไง
อุ้ยคน กรุงเทพงานแรก
กรุงเทพเข้ามาได้หมดไง
อืม
แฟนมีตกรุงเทพงานแรก
จะบอกเนิ่นๆหรอก
ก็บอกนั่นหรอ
สักสองปี
แต่ว่าอันใส่เสื้อแบบบอกแล้วนาละมีเสือคืออย่างนั้นของเบนอ่ะงามงามเพิ่นใส่เสือมาอันมีดแม่
บอกล่วงหน้าสองปีเตรียมตัวเลย เออ
ใส่เสือเป็นสีเดียวกันหมดทุกคนเลยตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพครับอยู่ที่บ้านหลังนี่แหละ
อ่า ได้
หลังแบบมินิมิมอลน่ารักน่ารักอยู่แบบมีความสุข
หลังจิ๋ว
ถึงอาจจะรกบ้างน้ำไม่จ่ายไฟไม่จ่ายบ้าง
เอาก็ต้องทางให้มันเหมือนบอสปอยให้มันเป็นห้อยทั้งสิ่งที่
โอเค
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวผม
ลืม
สิบสองเนี้ยผมมีไลฟ์สดแล้วก็มีสตรีมมิ่งให้ทุกคนดูแล้วก็มีกิจกรรมนี้นู่นให้ดูแต่ว่าใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือลูกก็มาทั้งสองเพราะว่าแจ้งคุณแม่เขาไปแล้วเออแจ้งคุณแพ้ภาพไปแล้วว่าวันที่สิบสิบสองเนี่ยไอ้สิบเอ็ดเนี่ยสิไปรับลูกเด้อเออสิไปรับลูก
ชอบความแบบทำเป็นเป็นจุดเป็นจุดแล้วแบบว่าแบบเป็น
แล้วการเดี๋ยวจะเอาลูกมามันเกิดน้ำเด้อสินะก็แจ้งไปแล้วครับพี่น้อง
เราไปดูในโปรแกรมความยาวโกกี
แต่ว่า สิบสองนะผมไม่ได้เชิญ เอฟ ซี น้ำหลายเพราะว่าผมอาจจะผมจะเตรียมงานคือ เอฟ ซี ของเราจะต้องไปงานต่างหากคือมีดคือ
เฉพาะมีงานเฉพาะ
ทางงานมีเนี่ยผมสิบ่ได้เอาเด็กมาไปนั่งผมสิได้แบบ entertain จอยไปเลยในฮอห้าร้อยก็จะเดินจอยชนแก้วทุกคนเลยคนละแก้วเพราะเคยจอยมาแล้วงานมีดครั้งก่อนวงเก่าที่อยู่นะก็เดินจอยกับ เอฟ ซี ทุกคน
โอเคลูก
ชนแก้วทุกคนที่เป็น เอฟ ซี
อันนี้คือจะเป็นมีแบบกินข้าวหรือมีแบบคอนเสิร์ตดี
คอนเสิร์ตแต่ว่าจะเดินเซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์ยังนี่แต่บอกหมดแล้วเด้
คอนเสิร์ต and and กิจกรรม
<laughs> กี่
ได้โปรเซอร์ไป
แต่บอกหมดแล้วเด้
โปรเซอร์ไปแล้ว
บอเขากับ
โปรเซอร์ไปแล้ว
เขาเปิดเผยไปแน่เขาอยากมาเขากับโปรโมทไปน้ำ
ว่าจะอาจ
เอาอยู่
เสื้อไผ่ก็ได้ไม่เคยซื้อบัตรทุกคน
เออ
หรือว่าอาจจะลอยลงมาจาก
สลิง
อืม
ฮักใครหาโอนตัวมาเนี่ย
โอ้ย
โอนตนอีโอนตนโอนตนพาร์ทคือเดี๋ยววันนี้มีเสียงโมนิสู
ต้องอะไร
ต้องแล้วล่ะ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่ เมื่อคืนใครดูน้องเบนไลฟ์สด
อืม
บ้าง สนุกสนุกโอ้ยกูลุ่นมาสั่ง ลุ่นน้ำพี่น้องอย่าไปถืออย่าด่าน้องเบน บอสกำลังเริ่มเป็นหนุ่มมีอนาคตอีกไกลนะคะ ขอบคุณครับผม อนาคตผมก็ขึ้นอยู่กับแฟนคลับแฟนเพลงนี่แหละ จะ support ดูแลบอกะยืขึ้นน้ำ เอฟ ซี น้ำ เอฟ ซี สิ ซอยอยู่ซอยถีบหอดทำใด ผู้ใหญ่บ้านได้ดูข่าวดาราดังสวดแล้วปังไหมคะ อันดับที่หกมีชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ ปังมากๆค่ะ
ดาราเลยเหรอ
ดาราท่านหนึ่ง
ดาราเลยเหรอ
พระเจ้าไปจ่ายอันดับเด้อ
มีผลงานการแสดงอะไรบ้างคะดารา
ผลงานมีแต่ร้องไห้
โอ๊ย
บอสไม่ขึ้นเวที บอสไม่ขึ้นเวทีไม่ได้นะ เพราะว่าดูแต่บอสครับ <laughs> เอา
ดาราเจ้าน้ำตา
ก็เลยบ่มีงาน โตเกียวก็เลยบ่มีงาน โตเกียวก็ได้กลับบ้านไปทุกคน ขึ้นไปแต่ว่าบอลองเนี่ยบอกพี่น้องขึ้นไปบอกซื่อๆบอกอนาคต